สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับจากตลาดมาแล้วนะ เดี๋ยวมา อัปเดตไม้ให้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน วันเนี้ย ไม้เพาะเมล็ดของหนูทั้งนั้นเลยนะ แบ่งกันไปเลี้ยงหลัก10 บาทนะครับผม โชคนะครับ โชคด่างนะ โชคด่างแบ่งกันไปเลี้ยงไปลุ้นเข้าสีกันเองนะครับ ไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นออกสีแน่นอนนะครับ แต่หนูว่าไม่มีเวลาไล่แดดนะครับ วันนี้แบ่งกันไปเลยนะ เดี๋ยวหลักสิบนะ หลักสิบโชคนะครับ โชค9ชั้นนะครับ ด่างนะ อ่ะช่องทางการติดต่อก่อนดีกว่านะครับ สุธิดาแก้ววิชิตนะครับ 0909948701 เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะครับ โทรได้เลยนะ วันนี้แบ่งให้จริง ๆ นะครับ โชคอยากจะเคลียร์สวนนะฮะไม่มีที่ตั้งไม้แล้วนะครับผม ไม่มีแผงตั้งไม้แล้วจะเคลียร์ให้นะจ๊ะ โอเค พี่ท่านไหนเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ อโกนีมาเป็นไงโอ้โหแน่น ๆ เลยนะครับผมคลิปที่แล้วลงไปแล้วนะ ยังอยู่นะ ใครก็ไปดูได้นะครับ คลิปก่อนหน้านะ EP ที่ 48 นะ เดี๋ยววันนี้ไล่โชคให้ดูก่อนเลยนะครับ โชคบอกกันเลยนะครับ ขายต้นละ 80 บาทนะครับ2ต้น 150 ซื้อ 300 ก็ส่งให้ฟรีไปเลยนะ ซื้อ 300 ส่งให้ฟรีวันนี้ให้เลยนะครับ ให้เลยนะ เพราะว่า หนูต้องใช้แผงแล้วโชคชุดเนี้ย โชคที่มีที่บะที่สวนนะมาจากไม้เมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ไม้ยกยอดไม่ใช่อะไรนะไม้เมล็ดมาจากลูกผสมทั้งนั้นเลยนะครับ ลูกผสม ทุกผสมอะอยากรู้ เดี๋ยว หนูก็ไม่รู้ไปไม้เมล็ดที่หนูเพาะจากอันเล็กๆนิดเดียวนะ อ่ะ โตขนาดนี้แล้วเดี๋ยว เริ่มกันเลยนะครับ นี่กระถางที่หนึ่งนะครับ หนูไล่ให้เลยนะด่างนะด่างทุกใบเลยนะ หนูสเปรย์ใบมันหนูหมดแล้วหนูเลยไม่ได้ฉีด แล้วก็แห้งไวเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ80 บาทคู่ละ150ซื้อ4กระถางก็300ส่งให้ฟรีเลยนะ นี่เดี๋ยวฉีดให้ดูลายชัดๆก่อน ที่ขาวๆเนี่ยหนูฉีดยาเชื้อราไว้เนาะ มันก็เลยขาวๆหนูไม่ได้เช็ดนะนี่นะ นี่กระถางที่หนึ่งนะครับ80 บาทนะ นี่กระถางที่สองนะครับก้านแดงๆนะครับกระถางที่หนึ่ง80นะครับ กระถางที่สองนะครับนี่นะใบใหม่ลายแล้วนะนี่นะด่างครึ่งเลยนะ80 บาทนะครับ คู่ละ150นี่กระถางที่สามไปกันเลยนะ ใครชอบก็ใส่เลขมาเลยนะครับ มีอยู่30กว่ากระถางนะ กระถางที่สามนะครับ นี่นะไม้ต้นเบอเริ่มเลยนะให้ดูชู เห็นกันประมาณนี้เลยนะนี่กระถางที่สามนะครับ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ นี่นะครับด่างฉลับฉลับอย่างนี้เลยนะ นี่ใบใหม่เลยนะครับด่างฉลับฉลับเลยนะกระถางที่สี่80 บาทนะครับ80 บาทเท่านั้น วันนี้ให้เลยนะครับ กระถางที่ห้า หนูเข้าร่มก่อนนี่กระถางที่ห้า นี่ครับ กระถางที่ห้านะ นี่กระถางที่หก หลอดใหม่สีออกส้มๆมาแล้วนะครับ นะกระถางที่หกนะครับ80 บาทซื้อคู่คู่150สี่กระถาง300ส่งให้ฟรีเลยนะครับ300ส่งให้ฟรีเลยนะ แต่ถ้าคู่หนึ่งก็ขอ ค่าส่ง50 บาทนะครับ นะอันนี้กระถางที่หกเมื่อกี้นะครับ อันนี้กระถางที่เจ็ด ใบใหม่สีส้มมาเลยนะ สีส้มมาเลยนะครับ กระถางที่เจ็ดนะ ไม้เพาะจากเมล็ดจริงๆจ้ะใบล่างยังอยู่เลยนะ เดี๋ยวหนูฉีดให้อีกที มันแห้งไว หนูไม่ได้ไอใบเคลือบใบมันนะหมด ไปช้าหน่อยนะจ๊ะอย่าว่าหนูนะ กระถางที่เจ็ดแล้วนี่กระถางที่แปด กระถางที่แปด นี่นะ เป็นดำเลยนะดำแดงเลยนะ กระถางที่แปดดำก้านแดงเลยนะครับผมนี่นะไม้เพาะเมล็ดทุกกระถางนะครับ บอกเลยนะครับ ไม้เพาะเมล็ดทุกกระถางกระถางที่แปด นี่นะครับ กระถางที่แปด กระถางที่เก้า เนี่ย80 บาทนี่กระถางที่เก้า80 บาทนะครับ กระถางที่เก้า80 บาทนะ เอาไปลุ้นไปไล่แดดกันเองนะครับ กระถางที่10นี่นะแน่นๆเลยนะ ประมาณ3ต้นในนี้นะครับ ด่างเหมือนกันนะ ออกส้มๆมาแล้วนะครับ กระถางที่10นะ โอ้แดดออกแล้ว กระถางที่11นี่ชมพูมาแล้วนะครับ ไม้สีหนุ่มขายเท่านั้นนะ80 บาทนะครับ คู่150เหมาหมดนี่ก็ได้นะใครเอาไปได้เลยนะจ๊ะ30 80 บาทนะครับผม80 บาทกระถางที่11แล้วนะครับ อันนี้กระถางที่12นะกระถางที่12นะ ไปกันต่อ เดี๋ยวหนูขอเดินหน่อยกระถางที่12อันนี้13นะครับ13นะ13นะครับ14นะครับผม14นะครับ80 บาทคู่ละ150นะถ้าซื้อคู่ก็ ขอค่าส่ง50แต่ถ้าซื้อ4กระถางก็ส่งฟรีไปเลยนะครับ15นี่ ไม่ต้องบอกเลยนะครับสีอะไร ตามรูปเลยนะ15ออกมาด่างอย่างนี้สีอย่างนี้เลยนะ ครับ15 16ด่างมาแล้วนะครับ ใบไม้ด่างนะ16นะครับ17นะครับ17นะครับ 18ต้นมันเริ่มเลยนะ18ต้นมันเริ่มเลยนะ80 บาท ให้เลยนะครับ ไม้เพาะเมล็ดของหนูเองนะ18นะครับ กระถางที่18อึ๊บ19มาแล้ว ส้มมาเลยนะจ๊ะ19ไม้เป็นทรงใบสวยนะ ใบล่างยังอยู่เลยนะ <laughs> ใบเลี้ยงล่างอ่ะหนูไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ ไม้จากเมล็ดแท้ๆเลยถ้าไม้เมล็ดแท้ๆใบเลี้ยงล่างจะอยู่หมดนะครับ19และอ่ะ20นี่ นวลๆมาเลยนะครับ20นะ20 21นี่ไม้ดำนะครับ ไม้ดำไม้ทรง อันนี้เป็นไม้ดำนะครับ อันนี้เป็นไม้ดำนะ21เป็นไม้ดำ นะครับ22สองต้นเลยนะ22เนี่ย หลอดใหม่ต้นนู้นชมพู นะครับต้นนู้นชมพูต้นนี้ขาวเลยนะ22นี่สองต้นเลยนะครับให้เลยนะครับ22 23นะครับ23นะครับ แล้วก็24เป็นไม้ทรงเลยนะฮะทรงเลย เป็นเขียวจะทรงเลยนะครับ24ต้นเบลเลอร์เลยนะ80 บาทนะจ๊ะ24ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับให้ราคาเดียวกันหมดเลย นะ เอาไม่ถึง30มี26ต้น25อ่ะ25นะครับนี่ แล้วต้นสุดท้ายครับ26นี่ นะครับผม26ต้นสุดท้ายจ้ามีทั้งหมด26ต้นนะครับผมโชว์9ชั้นนะกระถางละ80 บาท นะครับโชว์9ชั้นเม็ดเมล็ดเพาะเมล็ดนะไม้เพาะเมล็ดนะครับไม่ใช่ไม้ แล้วก็ไม่ได้ไม้ซื้อที่อื่นเลยนะ ทำเองด้วยนะ เชื่อใจได้รากเต็มนะครับ รากเต็มนะนี่รากทะลุมานี่เลยนะครับ รากเต็มจริงๆนี่นะจ๊ะรากนะ ไม้หนู รากเต็มบอกเลยนะ นะครับ เพราะว่าขึ้นโคตรรากเต็มไปหมดแล้วนะไม่ต้องห่วงนะ26กระถางนะครับ ขายกระถางละ80 บาทนะครับถ้าเอากระถางเดียวค่าส่ง50ถ้าเอาคู่เอาคู่150นะครับคู่150ค่าส่งถ้าเอาแค่คู่เดียวก็ค่าส่ง เพิ่มอีก50 บาทเป็น200นะครับแต่ถ้าซื้อ4กระถาง300ส่งให้ฟรีเลยนะครับผมเลือกได้เลยนะครับมี26กระถางนะจิ้มได้เลยนะจิ้มต้นไหนได้ต้นนั้นนะจ๊ะหนูไม่มีสลับต้นให้นะมีแค่ไหนแค่นั้นนะครับไปกันต่อครับไปกันต่อตะกุกตะกักหน่อย บันไดเศรษฐี นะครับบันไดเศรษฐีนะ130 บาทนะครับไปกับต้นอื่นนะบันไดเศรษฐีมี2กระถางนะกระถางที่1กระถางที่2ครับ130 บาทไปกับต้นอื่นนะครับสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ 350 บาทส่งฟรีนะสุวรรณภูมิ350 บาทส่งฟรีนะครับผม นะต้นที่หนึ่ง สุวรรณภูมิต้นที่สอง350 บาทส่งฟรีนะครับสุวรรณภูมินะต้นที่สอง350 บาทส่งฟรี อันนี้ขันหมากก้านแดงใช่ไหมแม่ ขันหมากก้านแดงก็350 บาทนะครับ ขันหมากครับขันหมากเศรษฐีด่างนะก้านแดงนะ ก้านแดงนะครับ350 บาทส่งให้ฟรีนะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งนะขันหมากเศรษฐีนะต้นที่หนึ่ง350 บาทนะครับต้นที่สอง ก็350 บาทนะครับผม ขันหมากก้านแดงนะครับขันหมากก้านแดงต้นที่สองก็350 บาทนะครับ แล้วอันนี้ขันหมากอะไรวะแม่ ขันหมากสีทองนะครับก็350 บาทนะ ขันหมากสีทองก็350 บาทนะครับ ขันหมากสีทองก็350นะ แล้วก็อันนี้หยกสยามใช่ปะ หยกสยามนะพี่ หยกสยาม ก็350ราคาเดียวเลยนะครับส่งฟรีทุกต้นนะ ราคาเดียวนะครับหยกสยามก็350นะครับ หยกสยาม350นะทวนให้ทีนะ สุวรรณภูมิด่างนะครับ350ต้นที่หนึ่งต้นที่สองสุวรรณภูมินะขันหมากก้านแดงต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะครับ กระถางละ350ส่งฟรี แล้วขันหมากสีทองนะครับ350หยกสยาม350นะครับ บันไดเศรษฐีกระถางละ130 บาทนะครับผมอโกนิมาแล้วก็มี ในคลิปที่แล้ว EP ที่48ขึ้นมาให้แล้วนะครับผมนะเพราะหนูดันไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่า จะขึ้นยังไงก็กระถางละ120 บาทนะครับ รับเงินรับทองพิงค์ปนามา120นะครับไปกับต้นอื่นนะ ไปดู ข้างบนอีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวพี่หาว่าจะไม่มาซะเลย ประกายดาวกายนะครับ550 บาทส่งฟรีนะประกายดาวกายนะส่วนต้นนี้ขอ300ส่งฟรีนะครับประกายดาวนะ ประกายดาวกาย พายกระซิบมาแล้วขอ500พอนะครับวันนี้ขอ500พอ500 บาทส่งฟรีนะครับประกายดาวกายนะแล้วก็ประกายดาวธรรมดานี่ต้นนี้ขอ280 บาทนะครับ280 บาทส่งให้ฟรีเลยนะต้นนี้280 บาทต้นนี้ขอ300นะครับผม300ต้นนี้ขอ400เพราะใหญ่มากนะครับ นะไปกันต่อหน่อยนึงนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ละงดมาเบิ้ลนะ ละงดมาเบิ้ลนะกระถางนี้นะครับ700 บาทส่งฟรีนะ700 บาทส่งฟรีนะครับละงดมาเบิ้ลนะ700 บาทส่งฟรีนะครับละงด700 บาทส่งฟรีไหลขาวนะครับต้นนี้ไหลขาวจะมีมิ้นด้วยนะขาย100เดียวไปกับต้นอื่นนะจ๊ะไหลขาวนะเงินไหลมาด่างขาว100 บาทไปกับต้นอื่นนะ เดี๋ยวเดินฝั่งโน้นอีกนิดนึงนะพี่ ไม้แค่ยังอยู่นะ ไม้แค่ยังอยู่พี่บอกมึงมาทุกวันจริงๆวะ ลิ้นกระทิงอยู่นะ กระถางละ350 บาท ส่งฟรีนะครับ ลิ้นกระทิง อันเนี้ยหูช้างเนี่ย200ไปกับต้นอื่นนะอยู่ยังอยู่นะช้างเหลืองนะครับ200กว่าต้นอื่นนะ แล้วก็อันนี้ กวักพระพรหมบ้าน150 บาทไปกับต้นอื่น ส่วน อินโดมาเบิลนะครับกวักพระพรหมอินโดมาเบิล อินโดมาเบิลกับบ้านให้เท่าไหร่ครับ นี่วันนี้โปรโมชั่นจากโชคแล้วมาอันนี้เลย คู่นี้350อินโดมาเบิลกับบ้านนะครับ อินโดมาเบิลกับบ้านวันนี้แม่ค้าให้350คู่นี้ส่งฟรีนะ350ส่งฟรีคู่นี้นะใครชอบไปเอาไปเลยนะครับ แล้วก็ เลคเชอรีน่า150นะครับไปกับต้นอื่นนะ Pink Princess ไอ้ White Princess นะครับ White Princess กระถางละ100นะกระถางละ100ไปต้นอื่นนะนี่ หนึ่ง เว้ยเอียงกระถางที่สอง ไม่ได้ฉีดน้ำให้เลยเนาะหนูไปเพิ่งกลับมาจากขายของที่หลวงปู่ทวดนะครับสามนะโอเค กวักยังอยู่ต้นนี้ขอ720ส่งฟรีนะครับ กวักด่างนะไม่ใช่ยอดทองนะจ๊ะต้นนี้เข้ามิ้นเลยนะเนี่ย หนูจะบอกว่าเข้ามิ้นเลยนะ720ส่งฟรีนะครับต้นนี้นะกวักต้นนี้720นะ ก็ยังอยู่แอปเปิลอะไรยังอยู่หมดนะครับแอปเปิลเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ ภูชลุอินโดมาเบิลนะครับ150 บาทไปกับต้นอื่นนะ150 บาทไปกับต้นอื่นนะ ใบบุญนะครับใบบุญแม่ค้าขายเท่าไหร่นะ450นะครับส่งฟรีนะใบบุญนะ เนี่ยเงินเลยมาด่างมิ้นด้วยนะ เข้ามิ้นเลยละด่างขาวจะเข้ามิ้นแล้วนะขาย100 เดียวไปกับต้นอื่นนะครับกระถางบึ้มๆเลยนะนี่หนูยกให้ดูเต็มๆเลยนะ เงินเลยมาด่างขาวนะครับ แล้วก็ ออมชมพูญี่ปุ่น250 บาทส่งฟรีนะครับผม อันนี้ขอ130นะครับใบเลื่อยนะใบเลื่อย130จีนสเปซ ไว้ อะไรนะพิงลาวา150นะครับ ฟิโลดาบเงิน150กุมารทองแคะ100 เดียวนะครับผม อ่ะ บุษราคามเหลืองพีช ว่าจะไม่ขึ้นให้ 2,300นะครับใบใหม่ด่างนะแต่ด่างเรื่อยๆนี่ด่างนี้เห็นละ ด่างนะนึกว่าจะไม่ด่างเหมือนกันผมก็ใจหายใจไม่ค่อยดี มาสวยทุกใบ หลุดได้ไง ดีนะไม่หลุด นี่นะ 2,300 บาทส่งฟรีนะครับบุษราคำนะ ไม่ไปก็ เลี้ยงต่อนะครับลากขนาดนี้แล้วนะ รากมาแล้วนะจ๊ะ โอเคนะ วันนี้มาแบ่งโชคให้จริงๆนะ จะเคลียร์พื้นที่ ไม่มีที่จะวางจริงๆจ้ะโชคจ๋า80 บาทคู่ละ150ซื้อ4กระถางส่งให้ฟรีเลยนะซื้อ4กระถางก็300ส่งให้ฟรีไปเลยนะครับ วันนี้หนูส่งให้ฟรีเลยนะ โชคนะครับ มาแบ่งๆกันไปเลี้ยงนะช่วยกันเลี้ยงนะจ๊ะอ่ะช่องทางการติดต่ออันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอส่งเนาะอ่ะ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook สุธิดาแก้ววิชิตนะครับเบอร์โทร 0909948701 นะครับเบอร์โทรนี้แอดไลน์ได้นะ โทรมาหาก็ได้นะจ๊ะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวนเพาะรักอยุธยากดติดตามหนูด้วยนะ แบ่งโชคกันไปเลี้ยงเอาโชคไปเลี้ยงด้วยนะ โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณจริงๆนะใครอยากดูเลยคอมเมนต์มาได้นะครับผมใต้คลิปนะครับผมยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ยังไงวันนี้สวนเพาะรักอยุธยามาแป๊บเดียวเดินเล่นนะเดินเล่นเนี่ย อันเนี้ยสวยมาก การแดงสวยมาก350ส่งฟรีนะจ๊ะ เดินเล่นอีกแล้วจ้ะไปแล้วนะ วันนี้ไปก่อนนะครับนู่นอาโบทำไว้เพียบเลย อาโบ นะ ไปก่อนนะครับรู้สึกเหนื่อยๆไงหอบไปแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับผมสวัสดีครับ